สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NW Real Estate 78 นะครับแล้วก็ช่อง Facebook ของน้องแหม่มนะครับ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้นะครับช่อง NW Real Estate 78 แล้วก็น้องแหม่มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมนะครับยินดีนะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับที่ดินถูกนะครับวันนี้นะครับ
ค่ะ
NW Real Estate 78 สัญจรนะครับ
ค่ะ ต้องสัญจรนะคะ
ใช่ครับวันนี้เรามากันที่จังหวัดเพชรบุรีเชียวนะครับน้องแหม่ม
ใช่แล้วถูกต้องค่ะคุณผู้ชมคะก่อนอื่นนะคะต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะคะว่ามีความยินดีมากๆเลยที่อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามช่องของเรานะคะ NW Real Estate 78 นะคะไปชมที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงซึ่งวันนี้เราออกนอกสถานที่จากโคราชนะคะ
ใช่ครับ
มาเพชรบุรีนะคะ
พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเพชรบุรีก็ว่าได้ใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่ใช่ถือว่ามาเที่ยวใกล้ทะเลเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่บนถนนเพชรเกษมนะครับ
ใช่ ค่ะ
ขาร่องนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดนะครับทางภาคใต้นั่นเองนะครับ
ไป ภาคใต้ เส้นนี้คือเขาจะลงใต้กัน
ถูกต้องค่ะเนี่ยไปได้หมดนะครับชุมพรสุราษฎร์หรือแยกไปภูเก็ตก็ได้นะครับจะต้องใช้เส้นทางนี้นะครับตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนนิคมสร้างตนเองนะครับเขื่อนเพชรนะครับพิบูลสงเคราะห์1นะครับผมตำบลเขาใหญ่
ก็คือ ค่ะ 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 เขื่อนเพชร ค่ะ ค่ะพิบูลสงเคราะห์หนึ่ง
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ใช่ค่ะ
นี่น้องแหม่มเห็นป้ายไหมคะสีฟ้าๆน่ะเทศบาลตำบลบางเก่า
ค่ะ ค่ะ บางเก่าใช่ไหมคะพี่นัท
นี่เดี๋ยวเราจะต้องใช้เส้นทางนี้นะครับเพื่อไปแปลงที่ดินนั่นเอง
ค่ะวันนี้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศจากการชมท้องไร่ท้องนานะคะคุณผู้ชมเรามาเที่ยวทะเลกันบ้างนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะแหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินปลูกบ้านนะคะเหมาะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะคะทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะจะบอกว่าเป็นบ้านสวนก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าชายทะเลเนี่ยเขาจะนิยมเรียกเป็นบ้านพักตากอากาศซะมากกว่านะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับนี่น้องแหม่มเห็นป้ายไหมครับวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพอถึงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้เส้นทางนี้นะครับ
ค่ะ
เส้นทางนะครับถนนนะครับหมายเลขนะครับ1045นะครับในการเดินทางนะครับแยกจากถนนเพชรเกษมไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้ ค่ะพี่นัทตอนนี้เรายังอยู่บนถนนเพชรเกษมอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ขาที่จะไปทางภาคใต้นะคะแต่พอเราเลยโรงเรียนมานิดเดียวนะคะให้เราเตรียมเลี้ยวซ้ายจากถนนเส้นนี้นะคะคุณผู้ชมประมาณ7กิโลเมตรนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเนื้อที่
แล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ
66 ตารางวา จะตั้งอยู่ที่ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ใช่ครับผมถนนเส้นนี้ก็ หมายเลขถนนพบ1045นั่นเองนะครับจากจุดนี้นะครับถึงแปลงที่ดินนะ7
ค่ะ
กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับน้องแอม
ค่ะ ประมาณ 7 กิโลเมตรบวกลบนะคะ เราผ่านหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลนายางนะคะ เราผ่านตลาดสดเทศบาลตำบลนายางนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปแปลงที่ดินเนื้อที่ 66 ตารางวาค่ะ ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เป็นวิวเขานะคะคุณผู้ชม
สวยมากนะคะน้องแอม
ใช่แล้ว อุ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วพี่นัทเป็นวิวเขา
นี่ ใช่ครับ
เขาใกล้ๆเลย
วิวเขาแล้วต้องบอกก่อนนะครับที่ดินของเราเนี่ยวิวเขานะคะน้องแอม
ค่ะ ใช่ วิวเขานะ มองเห็นวิวเขาแล้วก็มีน้ำมีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะตั้งอยู่ในโครงการชะอำเซ็นทรัลแลนด์ชาเล่เพชรบุรีนะคะ
ว้าวใกล้หาดบางเกตมากเลย
ถูกต้องราคาถูกมากๆเลย เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เพราะว่าอะไรถึงเป็นโปรโมชั่นพิเศษ อันนี้ก็ต้องขอ แจ้งคุณผู้ชมตามความเป็นจริงเลยค่ะว่าท่านเจ้าของนะคะ ที่เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ต้องการขาย เพราะเจ้าของนะคะไปซื้อที่ดินพร้อมบ้านกับแหม่มแล้วเมื่อเดือนกันยายนนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าของนะคะก็จะต้องไปโอนเร็วๆนี้ ฉะนั้นแปลงนี้เจ้าของไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะมาอยู่ชะอำนะคะ มาอยู่ใกล้ทะเลนะคะ คุณผู้ชมคะ
เขาเรียกว่ารับบรรยากาศลมทะเลนะครับ
ใช่แล้วพี่นะแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ
วิวเขานะครับสวยมากๆเลย
ใช่แล้วสวยมากเนี่ยเราเห็นวิวเขาแบบเอาเป็นว่าเห็นใกล้ๆเนาะพี่นัทเนาะ
นี่เส้นทางนี้ก็
ชายหาดชะอำ
เลี่ยงไปชายหาดชะอำได้ด้วยนะครับก็คือใกล้ๆกันนะน้องแหม่มหาดบางเกตกับหาดชะอำเนี่ยอยู่ใกล้กันเลย
โอ้ยน่าไปเที่ยวจังเลย ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จากจุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ 5.9 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เราก็เดินทางตรงไปนะคะ จากจุดที่เราเข้ามาถนนใหญ่เพชรเกษมประมาณ 7 กิโล
ใช่ครับว้าววิวเขานะครับสวยมากเลยน้องแหม่ม
มีเพื่อนบ้านอยู่ เยอะแยะเลยใช่พี่นัทวิวเขาสวยมาก แล้วภูเขาเนี่ยเขาจะมองเห็นเป็นเหมือนหินใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับเป็นผาแบบ
เป็นหน้าผาเหรอ
สวยๆเลย
เหมือนหินงอกหินย้อยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
นี่นะครับต้องบอกก่อนนะครับที่ดินแปลงนี้ราคาถูกนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็
ใช่โอ้สวยจัง
รูปแปลงสวยนะครับผมแล้วก็ใกล้กับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าชายหาดนะครับบางเกตนะครับ
ใช่ค่ะนี่มี
แล้วก็ใกล้วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับสถานที่
เขาเผาเขานางพันธุรัตน์
ท่องเที่ยวนะครับผมใกล้หาดชะอำนะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมรู้จักหรือเปล่าครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับซานตานิโอนะครับที่มีเครื่องเล่นแบบ
อ๋อ ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักมากกว่าเราแน่นอนค่ะพี่นัทเพราะว่าเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ
สวยๆใช่ครับ
แต่ว่าของแหม่มกับพี่นัทคืออยู่เขตทางโคราชนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะที่มาเที่ยวหัวหินชะอำบ่อยๆนะคะก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดี
ใช่ครับ
ฉะนั้นที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังมากๆเลยค่ะ อ่ะเราเดินทางต่อ
สวยไหมครับน้องแหม่มสวยมากเลย
ใช่แล้วอุ้ยเขานางพันธุรัตน์อีก1กิโลเมตรเขาบอกว่าอีก1กิโลเมตรจากจุดนี้นะคะก็อีกประมาณแค่ 4.7 กิโลเมตรแต่ว่าภายในระยะ 4.7 กิโลเมตรเนี่ยแบบเห็นซึ่งความสวยงามนะคะ
ใช่ครับตื่นตาตื่นใจกันเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่รู้สึกเหมือนเรามาเที่ยวนะคะพี่นัท
ถูกต้องครับ
เรามาเที่ยวสถานที่แบบสวยๆนะคะ เขาบอกว่าโบราณสถาน อ๋อมีป้ายแจ้งเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับมีโบราณสถานด้วยตรงนี้นะครับน้องแหม่มครับผม
ค่ะ เขาก็ทำนาด้วยนะพี่นัทชะอำน่ะ
ใช่ครับ
โอ้อยู่ใกล้ชายหาดก็ทำนาด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับเนี่ยน้องแหม่มเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับเมื่อถึงแยกนี้นะครับให้เราตรงไปนะครับตามป้ายชายหาดชะอำนะครับผมแล้วก็เนี่ยบ้านบางเกตเห็นไหมครับเนี่ยน้องแหม่มตรงไปเลย
ปลูกข้าวเขียวมาเชียว ค่ะ ค่ะ อ๋อเราต้องมุ่งหน้าไปเลย ค่ะตรงไปบ้านบางเกตถ้าซ้ายมือเขาจะเป็นบ้านนายางนะคะแต่เราตรงไปบ้านบางเกตคุณผู้ชมค่ะที่ดินแปลงนี้ราคาถูกมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมอ่านในคำอธิบายที่แบบลงรายละเอียดเอาไว้นะคะว่าราคาเท่าไหร่เพราะเจ้าของจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยค่ะเป็นแบบขายถูกมากๆนะคะเหมือนส่งมอบให้เลย
ท่านผู้ชมต้อง ร้องว้าวแน่ๆเลยนะครับน้องแห่ม่มครับผม
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปชมที่ดิน 66 ตารางวา มีโฉนดคุดแดงนะคะที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในโครงการชะอำเซ็นทรัลแลนด์ชาเล่เพชรบุรีนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใช่ครับผมสวยมากๆนะครับแล้วก็การเดินทางเนี่ย
ใช่แค่เราเห็นบรรยากาศก็สวยแล้วเนาะพี่นะ
สะดวกสบายมากๆเลยท่านผู้ชมครับก็
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สามารถที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ต่างๆเนี่ยง่ายดายมากๆแล้วก็
ใช่
ในพิกัดโดยรวมนะครับที่พี่นัทดูน้องแหม่มก็คือใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้
ค่ะ
สถานีต่างๆนะครับ
ค่ะสถานที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยถนนเส้นนี้คือถนนพบ1045 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับน้องแหม่ม
ซึ่งจากพิกัดนะคะคุณผู้ชมที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่ห่างจากถนนพบ1045พบก็คือเพชรบุรีนะคะห่างแค่2กิโลเมตรเท่านั้นจากถนนหลักเส้นนี้นะคะแต่ห่างจากถนนที่เราจะไปภาคใต้นะคะ7กิโลเมตรค่ะเป็นถนนเพชรเกษมนะคะ ประมาณนั้นอยู่ใกล้ๆอ่ะด้านซ้ายมือเขาเป็นหมู่บ้านจัดสรร ด้านซ้ายมือน่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรมีหลายหลังเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเป็นบ้านอยู่อาศัยนะคะบรรยากาศเราก็ยังมองเห็นวิวภูเขาสวยงามนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องครับน้องแหม่มครับโอ้โหสวยมากๆเลย
ใช่แล้ว
เนี่ยนะครับพอถึงจุดนี้นะครับก็ให้เราเลี้ยวเข้านี่เลยนะครับน้องแหม่มเส้นนี้เลย
ค่ะ ตรงไหนดีคะพี่นัท ซ้ายมือใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีบ้านด้านซ้ายมือนะคะบ้านด้านซ้ายมือก็จะเป็นแบบ โทนสีออกครีมครีมนะคะคุณผู้ชมแล้วก็วิวภูเขาก็จะอยู่ใกล้ๆเลยทั้งหมดเลยสวยมากหากคุณผู้ชมนะคะที่จะมาชมที่ดินแล้ว ไปยังไงนะคะแหม่มกับพี่น้านะคะทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมดูพิกัดนะคะดูพิกัดแล้วก็ มาตามวิดีโอของเราเนี่ยรับรองว่ามาถูกแน่นอนเพราะว่าแบมอยู่โคราชนะแบมพามาดูไม่ได้นะคะคุณผู้ชม <laughs> แบมก็เลยมาถ่ายคลิปไว้ให้ก่อนนะคะถ้าคนไหนลูกค้าท่านใดสนใจนะมาชมเองได้เลยแล้วก็พร้อมโอนพร้อมจ่ายมัดจำโทรแจ้งแบมนะคะเดี๋ยวแบมดำเนินการให้ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในบรรยากาศที่เป็นวิวเขาซ้ายขวาด้านซ้ายจะเป็นวิวภูเขาแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยแบมก็เพิ่งทราบนะคะว่าเขาก็ปลูกข้าวเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
สำหรับชะอำนี่เขาก็ปลูกข้าวเหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่ครับพอถึงตรงนี้นะครับ
เขียวขจีเลย
ให้เราเลี้ยวนะครับซ้ายนะครับลงนี่เลยนะครับผม
ไปทางไหนคะพี่นัท อันนี้ไปทางนู้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ขวา ตรงนู้นจะไปทางขวาขออภัยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าพี่นัทเขาขับรถนะคะเขาก็อาจจะใช้สมาธิเยอะนิดนึงนะคะเราต้องเลี้ยวขวามาทางด้านนี้เป็นถนนดินนะคะ
ขออภัยครับ ดินนะครับผม
ตอนนี้เป็นถนนดินเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทางเข้าทางออกลำบากไหมแต่คุณผู้ชมขาแบมต้องขอแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่าแบมกับพี่นัทเนี่ยมาตาม GPS
ใช่ครับมาครั้งแรก
ฉะนั้น
เพราะฉะนั้นมันมีหลายทางนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่เขาอาจจะมีหลายเส้นทางเนาะพี่นัทเนาะแต่
ถูกต้องค่ะ
GPS อ่ะอาจจะหวังดีกับเราคืออยากให้เรามาใกล้ที่สุด
ไกลเจนที่สุด
ใช่แล้วคราวนี้ใกล้ที่สุดก็อาจจะผ่าทุ่งนามาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจซึ่งถ้าคนในพื้นที่เขาอาจจะทราบทางที่จะเข้าไปในแปลงที่ดินแบบง่ายๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เรามาจากตาม GPS ก่อนนะคะเพราะว่าเผื่อคุณผู้ชมจะมาชมที่ดินคุณผู้ชมก็จะเข้ามาตาม GPS เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เคยมานะคะ ด้านซ้ายมือเขาจะเป็นคลองนะคะพี่นัทค่ะเป็นคลอง
ใช่ครับเป็นเหมือนนะครับน้องแหม่มก็สวยนะครับวิวสวยมากๆเลย
อ๋อเป็นคลองสวยงามแล้วก็เป็นนาด้วย
ใช่ครับ
เขาสูบน้ำมีการสูบน้ำก็ยังให้ความเป็นธรรมชาตินะคะเนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วก็มีภูเขา นะคะเป็นธรรมชาติแล้วมีภูเขาพี่นัทค่ะงั้นแบบขอแก้ข่าวนะคะว่าทำบ้านพักตากอากาศก็ได้อยู่แล้วแล้วก็ทำบ้านสวน
อ่า
ใช่ไหมตรงนี้นอกจากจะอยู่ใกล้ทะเลอยู่ใกล้ภูเขาแล้วอะทำบ้านสวนก็ได้เพราะว่าตรงนี้อุ้ยพี่นัทดูสิคะเหมืองเหรอคะใหญ่มาก
ใช่ครับน้องแหม่มครับ
คุณผู้ชมคะเหมืองด้านซ้ายมือใหญ่มากๆเลยเป็นแบบเหมือนคลองขนาดใหญ่ สวยมากๆเลยตอนนี้ที่เราเดินทางอยู่นะคะคุณผู้ชมเป็นถนนดินนะคะเป็นถนนดินแต่ว่าเป็นถนนดินที่สามารถขับรถเข้าออกได้สะดวกสบายนะคะคุณผู้ชม โอ้โหเหมืองใหญ่มากๆเลยแล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะคะแสดงว่าตรงนี้เหมาะกับทำบ้านพักตากอากาศแล้วก็ทำบ้านสวนยามเกษียณได้เลย66 ตารางวานะคะคุณผู้ชมบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังเลยนะคะและมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ทำสวนได้ด้วยอยู่ใกล้ทะเลเราไปทะเลบางเกตแค่ 3.7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไปชะอำประมาณ 8 กิโลเมตร ตอนนี้เรากำลังจะลัดเลาะวิวทุ่งนาเข้าไปนะคะ คุณผู้ชมอาจจะบอกว่า เอ๊ะทำไม NW Real Estate 78 เนี่ย แบบนั้นพาลูกค้ามาลำบากจังเลย คุณผู้ชมคะเราต้องมาที่ที่ลำบากก่อนค่ะ เพราะว่าจริงๆอาจจะมีทางที่สะดวกสบายมากกว่านี้ก็ได้ แต่ GPS เขาพาเรามาที่ใกล้ก่อน เราก็เลยต้องไปตามเขานะคะ
ใช่ครับ
เพราะเรายังไม่เคยมานะคะคุณผู้ชม
เรายังไม่เคยมาเลยครับเข้ามา
โอ้ยสวยมากพี่นัทซ้ายมือ
ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้แค่วิวตรงนี้ก็มีความรู้สึกสดชื่นมากๆเลย เป็นแบบเหมือนคลองธรรมชาตินะคะคุณผู้ชม เหมือนเหมืองแต่ว่าใหญ่กว่าเหมืองนะคะ แล้วเป็นคลองธรรมชาติใหญ่มากๆเลย
ใช่ครับผม
อุ้ยแล้วก็มีภูเขาอยู่ข้างหน้าสวยมาก แล้วด้านซ้ายมือเขาก็จะปลูกมะพร้าวนะคะคุณผู้ชมเขาปลูกมะพร้าวเป็นแนวเต็มไปหมดเลย วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปในโครงการ ชะอำเซ็นทรัลแลนด์ชาเล่เพชรบุรี เป็นที่ดินจัดสรรนะคะคุณผู้ชมมีโฉนดคุดแดงนส4จพี่นัทบอกว่า GPS ต้องพาเรามาผิดทางแน่
ใช่ค่ะพี่นัทก็ว่าอย่างนั้นแล้วน้องแม่เนาะ
ชัวร์ อ๋อชัวร์แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเท่าที่ไปได้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะโทรไปสอบถามเจ้าของว่าจริง ๆ แล้วเขาเข้าไปทางไหนง่ายกว่า อันนี้ทำไมคุณ
น่าจะมาข้างหลังนะคะน้องแหม่มเนาะ
เหรอเข้ามาข้างหลังใช่ไหม
เดี๋ยวลองไปอีกนิดนึงดีกว่าเลยกันนะ
ทำไม <laughs>
<laughs> ไม่แน่ใจ
GPS แบบว่ารักเรามากเลยพาเรามาทุ่งนาตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า เขาอยากให้เราได้พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศสวนๆเป็นสวนอุ๊ยตัวอะไรอ๋อตัวเงินตัวทองโอ้โหเราจะรวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมดู
อู้น้องแมนตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ไปแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลยน้องน้องรีบเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งมาเขาเข้าไปแล้วโอ้โหการถ่ายทำคลิปวิดีโอของเรานี่เป็นธรรมชาติมากๆเลยเราเจอน้องตัวเงินตัวทองนะคะคุณผู้ชมด้านซ้ายมือ โอ้โห GPS เนี่ยแบบว่า รักเรามากเลยนะ <laughs> พาเรามาหลังโครงการแบบว่าเขาโครงการเขาต้องมีถนนคอนกรีตอยู่แล้วพี่นัท
พี่นัทก็ว่านะคะน้องแหม่มเนาะ
ใช่ไหม โอ้โห เขาคงไม่ให้ลูกค้ามาทางนี้หรอกแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเป็นทางแบบลัดเลาะ ชมวิวธรรมชาติถ้าแบบไปไม่ได้แบบจะกลับทางเก่านะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าไปได้ก็เดี๋ยวไปต่อก่อนเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า
เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวถามผู้คนก่อน
ใช่เราไปดูก่อนว่าเดี๋ยวถามเขาว่าโครงการ
นี่ผู้คน
ชะอำเซ็นทรัลแลนด์ชาเล่เขาไปทางไหนเดี๋ยวเราไปถาม ผู้รู้ดีกว่า เราไปถามผู้รู้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวถามผู้รู้เขาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราไปตรงชุม คุณผู้ชม GPS
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ GPS พาเรามาด้านหลังนะครับถามแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับรถนะครับ
ใช่แล้ว ไม่เป็นไร ถูกต้อง
พาท่านผู้ชมนะครับมาชม
เดี๋ยวไปอีกทางนึงอะมี2เวอร์ชันพี่นัทเดี๋ยวมี2เวอร์ชันไงคะ
เส้นทาง อ่ะ ใช่ค่ะ
เวอร์ชันแบบว่าชมวิวทิวทัศน์นะคะเดี๋ยวก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพี่เขานะคะเนี่ยชีวิตเขาเรียกอะไรใช้ชีวิตแบบ slow life นะพี่นัทดูสิ
ใช่อ่ะเรากินส้มตำ
ชีวิต เดี๋ยวบอกพี่เขาก่อน พี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ หนูเพิ่งมาครั้งแรก
เลี้ยวซ้ายเลยนะ
จ้า
ตรงไปเลย
ได้ อันนี้นาพี่เหรอคะ โอ้โห มีความสุขมากๆเลย
วัดท่วมกลัวน้ำท่วม
เหรอกลัวน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ ตรงนั้นเขาเรียกว่าคลองอะไรนะพี่นัทอะไรนะบางบ่อ
ของไอ้บางบ่อของบางบ่อนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่เหรอฟังถูกไหม โอ้โห
สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราพามาเผื่อว่าท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมาแล้วก็ตาม GPS
หลงเหมือนกัน
มากับเรานะครับ บอกเลยนะครับ ทางนี้
ผิด
มาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งต้นจุดใหม่นะครับตรงด้านนู้นนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว อันนี้ก็คือ หนึ่งคลิปสำหรับการเดินทางที่ไม่ถูกต้องนะคะหนึ่งคลิป
ถูกต้อง
อันนี้คือทำให้ไปสองคลิปเลย
ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเรามากันนะครับ ด้วยกันนะครับ ครั้งแรกจริงๆ น้องแหม่ม
ค่ะ ใช่แล้ว อันนี้จะเป็นคลิปการเดินทางแบบที่ตาม GPS นะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมตามที่ถูกต้องว้ายพี่นัทเจอ
ตัวเบลเลอร์เลยน้องแหม่ม
ว้าย ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะอุ้ยเจอสองรอบเลยสงสัยรวยรวยเวอร์วังแน่นอนเลยเนี่ย
รวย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  <laughs> ไม่เขาจะข้ามทางเลยเรามาเขาไม่ได้ข้ามตลอดเลยสิ
<laughs> โอ๊ยขอโทษนะคะ
เรามาเขาไม่ข้ามเลย
เขาบอกว่าอะไรนะ ฉันจะข้ามแกก็มาสองรอบอยู่นั่นแหละ
มาอยู่นั่นแหละ
เขาจะข้ามมาฝั่งนี้เนาะตัวเงินตัวทองเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ใช่ก็คือเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดิน 66 ตารางวายังไงวันนี้ต้องพาไปถูกแน่นอนนะคะ แต่ว่าเราพาคุณผู้ชมมาศึกษาเส้นทางธรรมชาติก่อนนะคะ ว่าวิวแถวเนี้ยเขาก็สวยมากๆเลย เขาจะเป็นแบบว่าทำนาด้วยนะคะคุณผู้ชมเป็นคลองอุ้ยสวยจังเลยพี่นัทดูวิวเขาเนี่ยสวยมาก
ถูกต้องค่ะ วิวเขานะครับ แล้วก็มาในสิ่งที่เราไม่เคยมานะครับน้องแหม่มก็ได้รับบรรยากาศแบบสวยๆแบบนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วถือว่าให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศรอบๆของโครงการนะคะว่านอกจากที่เขาจะอยู่ตรงด้านนู้นแล้วเนี่ยรอบๆเนี่ยเขาทำอะไรกันก็แบบมีความรู้สึกว่าเขายังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวก็ตามก็คือเขายังปลูกข้าวทำนาทำปลูกมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบที่สวนนะคะ เยอะแยะเลย
อืม
มีต้นตาลอ่ะเพชรบุรีต้องเป็นต้นตาลถูกไหมพี่นัท
มีนี่ไงคะน้องแหม่มนี่
โอ้โห ใช่แล้วสวยมาก อันนี้วิวเขาล้อมรอบเลยนะคะคุณผู้ชม
โหนี่เขานางพันธุรัตน์น้องแหม่มนี่ข้างหน้านี่
เหรอคะเออฝั่งนี้ใช่ไหม
สวยมากเลยนี่
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราต้องไปแยกนี้แน่ๆเลยน้องแหม่ม
อุ้ยมีนก พี่นัทมีนกกระสาด้วย ดูสิคะสวยจัง
ใช่ค่ะ
ด้านนู้นเป็นนกกระสา ชมวิวทิวทัศน์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดินนะคะที่โครงการชะอำเซ็นทรัลแลนด์ชาร์เล่นะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ จะอยู่ที่ตำบลบางเก่านะคะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนี่เองนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าตรงจุดนี้ก็คือเป็นคลิปวิดีโอนะคะ
ใช่ครับ
ที่เรามา
ด้านหลัง
ด้านหลัง ตาม GPS ถ้าเราใช้ GPS คือมาตรงนี้แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องดูใหม่
ถูกต้องแล้วน้องแหม่มเนาะ เดี๋ยวเราต้องดูใหม่นะครับท่านผู้ชม
ใช่ทำไมพาเรามาอ้ายพี่นัทอีกตัว
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยน้องแหม่ม
มาอีกแล้วพี่นัทมาอีกแล้วค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่าน้องแหม่มเนาะ
ว้าย
นู่นท่านผู้ชมครับ เบลเลอร์เลย
ใช่ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ไหมน้องแหม่มใช่เขาใช่น้องใช่ไหมไม่ใช่อย่างอื่นใช่ไหมคะ
แน่นอนว้าย ใช่ น้องตัวเงินตัวทองนะคะคุณผู้ชม้ค่ะ
โอ ย
ตัวเงินตัวทองไม่เป็นไรค่ะโอ้โอ้วิ่งไปแล้ว
โอ้วิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้วค่ะน้องแหม่ม วิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้ว
โอ้โอ้โอ้เร็ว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 ไวไว <laughs> เร็วเร็วไวไว
เนี่ยท่านผู้ชมครับธรรมชาติแบบ
ค่ะรวยมากเลยเนี่ยอุ้ยเจอ2ตัวแล้วพี่นัทเจอ 2ตัวแล้วเราอะ
เหรอคะ ไปแล้วใช่ไหมคะน้องแหม่ม
รวยมากแน่นอนโอ้
โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มาก
เป็นตัวอุ้ยเขาวิ่งเร็วมากพี่นัทเขาตื่นเราอะ
ใช่ไหมคะ
นั่นน่ะจะมาแซงเราแล้วตายแล้วโอเค bye bye
ไป ยังคะ ไปแล้วใช่ไหมครับ
ก็คือตัวเงินตัวทองไม่เป็นไรอย่าเป็นจระเข้ก็แล้วกันพี่นัท อย่าจระเข้แล้วกัน
ไปค่ะน้องแหม่ม
นะคะ เดินทางต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดินเราค่ะน้องแหม่ม
ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมบรรยากาศท้องทุ่งนาแต่ว่าเป็นท้องทุ่งนาที่ชายทะเลนะคะเป็นท้องทุ่งนาที่อยู่ใกล้ทะเล
เมื่อกี้เราเลี้ยวเข้ามาทางนี้ใช่ไหมครับเราต้องตรง่ไปทางนี้แน่ๆเลยพี่นัทว่าทางนี้ค่ะ
ชะอำ ใช ไปไหนพี่นัทว่า เอาใหม่เดี๋ยวเราไปจับใหม่แล้วกัน
เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับรับชมไปด้วยกันเลยนะครับผม ไปกันเลย
คุณผู้ชมคะการที่เรามาดูที่ดินก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะคือเราก็ต้องเผื่อการหลงไว้ด้วยนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะได้ติดตามช่องของ NW Real Estate 78เนี่ยคุณผู้ชมจะย่อมาแล้วนะคะจะย่อคือหมายความว่าเราจะมีคลิปสำหรับแบบถูกต้องให้คุณผู้ชมได้เดินทางไปเส้นทางที่จะไปแปลงที่ดินอะแบบถูกต้องแน่นอนอะเดินทางต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ นี
อันนี้เราออกมาจากหมู่บ้านจัดสรรที่เราเข้ามาเมื่อกี้ใช่ไหมพี่นัทโอเค
่ ใช่ ถูกต้องค่ะน้องแหม่มนี่ทางนี้นะครับนี่ที่เราเลี้ยวใช่ไหมคะเดี๋ยวเราต้องตรงไปทางนี้แน่นอน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราถ่ายทำคลิปอีกคลิปหนึ่งใช่ตรงนี้สตาร์ทตรงนี้ใหม่
ตรงนี้ ใช่ค่ะตรงนี้เลย นะคะ
สตาร์ทตรงนี้ใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวพี่
ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชม NW Real Estate 78ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ ชม เดี๋ยวไปท่านผู้ชมช่อง ไลฟ์สดติดตามไปด้วยกันเลยนะครับ
ใช่คุณผู้ชมรับชมช่องไลฟ์สดเนี่ยเราไปด้วยกันต่อแต่ว่าคลิป วิดีโอที่แหม่มจะเอาไปลงหลังจากที่เราไลฟ์สดแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวแหม่มจะต้องถ่ายใหม่นะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นการทำงานของแหม่มนัท NW Real Estate 78 นะคะกว่าที่เราจะได้คลิปแบบสมบูรณ์ไปฝากคุณผู้ชมนะคะก็มีการแก้ไขเหมือนกันค่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
หลงนะคะไปผิดทาง
<laughs>
อ่ะสตาร์ทตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับที่รับชมมาถึงช่วงนี้แล้วนะครับ
ได้ ค่ะ
ชม EP 2 นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวต่อ EP 2 อันนี้ EP แรกเนี่ย EP แรกเนี่ยคือตาม GPS ก่อน
ใช่ครับอีสตาม GPS เนี่ยเราจะเลี้ยวเข้าทางด้านด้าของท่านผู้ชมเนี่ยเลี้ยวเข้าไปด้านหน้าเนี่ยซ้ายมือนะครับ
ใช่ ซ้ายมือใช่แล้วก็ไปขวาไปทุ่งนา
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ค่ะ
ใช่ครับ